ทำไม หรือว่า จะเสกให้ฉันเนี่ย ลืมความทรงจำแล้วไปอีกอะ
ไม่ค่ะ คนนิสัยไม่ดีอย่างพี่เกดลบความทรงจำมันง่ายเกินไป พี่เกดเล่าเรื่องเรนนี่เป็นแม่มดให้คนอื่นฟังแล้วทำไมหน้าพี่เกดยังไม่เป็นฝ้า
ก็เพราะว่าฉันดวงแข็งไง มนต์ของพ่อมดแม่มดเนี่ย ก็เลยทำอะไรฉันไม่ได้ เฮ้ยเนี่ย นี่แก อย่ายุ่งกับของของฉันนะ เฮ้ย เลนี่ เลนี่ อยู่ไหนเนี่ยเลนี่
ยาย ที่แท้พี่เกดก็ได้สิ่งนี้มาจากยายอีเวลีน
อีเวลีน แม่มดที่ต้องการยึดครองเมืองเวทมนต์น่ะเหรอ แบบนี้ ฉันก็สามารถเป่าประกาศให้ทุกคนได้รู้เกี่ยวกับเรื่องของเมืองเวทมนต์ได้อย่างสบายใจแล้วนะสิ เพราะว่า ฉันเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าไอ้ฟ้าบ้าๆนั่นน่ะจะมาขึ้นหน้าฉันอีกต่อไปละ เพราะว่าฉันมีครีมเจ๋งๆจากแม่มดที่พวกแกเกรงกลัวอยู่
แต่มีอีกเรื่องที่พี่เกดยังไม่รู้ค่ะ ไม่มีอะไรเจ๋งไปกว่าพลังอสูรในตัวของเรนนี่หรอก
แกจะทำอะไรอะ
โอม อิทธิฤทธิ์ที่อยู่ในครีมนี้จงสูญสิ้น
เฮ้ย มองหน้าฉันทำไม หรือว่า อิจฉาฉันเหรอ แกต้องเอาฟ้าบ้าๆนี่ออกหน้าฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ถ้าพี่เกดอยากให้เรนนี่ช่วย พี่เกดต้องแก้ข่าวให้เรนนี่ก่อนเดี๋ยวนี้
BUGABOOINTER